ถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรา มีปลั๊กสามขาแบบนี้ครับ แต่เต้าเสียบมีเพียงสองรู เราจะทำยังไงดีครับ ให้ปลั๊กสามขาเสียบเข้ากับเต้าเสียบสองรูได้ เดี๋ยววันนี้ทางช่องวิไทย p.channel จะมานำเสนอวิธีการทำให้เต้าเสียบสองรูใช้ได้กับปลั๊กสามขาแบบนี้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพามาดัดแปลงปลั๊กสามขาแบบนี้ ให้เสียบได้กับเต้าเสียบสองรู เราจะทำยังไงดี เดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการแก้ไขปลั๊กสามขาให้เสียบกับเต้าเสียบสองรูได้ครับ เดี๋ยวตามมาดูกันอีกทีครับ โดยวิธีง่ายๆเลยครับ เราจะมาทำการวัดเต้าเสียบสองรูนี้ครับ กับปลั๊กสามขานี่ครับ เราจะมาทำการ mark กันก่อนนะครับ โดยใช้ปากกา ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะใช้ทวารในการนำเจาะเพื่อให้เกิดรูก่อนครับ แล้วเราจะใช้สว่านตัวใหญ่หรือว่าดอกใหญ่ในการเจาะเลยครับ นี่ครับ เราก็จะได้รูแบบนี้นะครับ เป็นสามรูแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองเสียบกันดูเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบกันดูเลยครับ เห็นไหมครับเนี่ย ใช้งานได้แล้วครับสำหรับปลั๊กสามขา ในการเสียบเต้าสองรูโดยการดัดแปลงแบบง่ายๆนะครับ ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณด้วยครับ ดูครับ ใช้งานได้ดีด้วยครับ ดูครับนี่ ปลั๊กของเราก็จะใช้ได้โดยการดัดแปลงแบบง่ายๆเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิไทย p.channel ครับผม ในการดัดแปลงเต้าสองรูแบบนี้นะครับ ให้เสียบเข้ากับปลั๊กสามขาได้นะครับ แบบง่ายๆเลยครับ เสียบได้แน่นอนครับ แบบนี้ครับ และใช้งานได้ดีด้วยครับ